สวัสดีครับ บางทีเรื่องราวที่น่าสนใจที่สุดเนี่ยมันก็ไม่ได้มาจากข่าวใหญ่โตอะไรเลยนะครับ แต่กลับซ่อนอยู่ในโมเมนต์เล็กๆ บนโซเชียลมีเดีย วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันในเรื่องความสัมพันธ์ยุคใหม่ระหว่างศิลปินกับแฟนคลับ โดยมีจุดเริ่มต้นจากคลิปวิดีโอสั้นๆ คลิปหนึ่งที่เกี่ยวกับคู่ศิลปินที่ชื่อว่ามิ้นท์–พีคครับ
เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะว่าบางทีปฏิสัมพันธ์ที่ดูเหมือนจะเอ่อธรรมดาธรรมดาเนี่ย แค่ไม่กี่วินาทีเองนะคะ แต่มันสามารถบอกเล่าการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมที่ใหญ่กว่าที่เราคิดได้เลย
ใช่เลยครับ และนั่นแหละคือสิ่งที่เราจะมาคุยกันในเชิงลึกวันนี้ จากคลิปนี้คลิปเดียวเลย เราจะมาดูกันว่ามันสะท้อนภาพของวัฒนธรรมแฟนดอมยุคใหม่ได้ยังไง ที่แบบแฟนคลับไม่ได้เป็นแค่ผู้รับสารอีกต่อไปแล้ว แต่กลายเป็นเอ่อผู้ร่วมสร้างเรื่องราว
ร่วมกำหนดทิศทางบางอย่างได้ด้วยซ้ำ
ครับงั้นเรามาเริ่มที่ต้นเรื่องกันเลยดีกว่า จากข้อมูลที่เราได้มา ทุกอย่างมันเริ่มต้นจากคลิปที่แฟนคลับคนหนึ่งเข้าไปคุยกับพีค
ค่ะ เป็นการคุยกันแบบใกล้ชิดมากเลยนะคะ
ใกล้ชิดมากครับ เป็นการสื่อสารที่ตรงไปตรงมามาก ไม่ต้องผ่านใครเลย
ค่ะ
ในคลิปเนี่ย แฟนคลับคนนั้นเขาก็แนะนำตัวก่อนเลยว่ามาจากโอนี่ซึ่งก็คือชื่อด้อมของพีคเขา
อ๋อ เหมือนเป็นการแสดงตัวตนก่อน
ใช่ครับ เหมือนบอกว่าฉันคือฐานแฟนคลับของคุณนะ แล้วก็ยิงเข้าประเด็นทันทีเลย ผมขออ้างอิงคำพูดเป๊ะๆเลยนะครับ เขาบอกว่าถ้าไม่ลง VLOG ให้ครบ สอง คลิป จะเปลี่ยนเป็นด้อมมิ้นท์–พีค เป็นแฟนคลับสายจิ้น เชียร์จิ้นให้หนักกว่าเดิมเลยนะ
โห
คือผมฟังครั้งแรกยังต้องหัวเราะเลยครับ มันทั้งน่ารักแล้วก็ฉลาดมาก
ตรงนี้แหละค่ะ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยคำพูดนี้มันไม่ใช่แค่การทวง VLOG แบบธรรมดาธรรมดานะคะ แต่มันคือการจะว่ายังไงดี การเจรจาต่อรองที่ซับซ้อนและมีชั้นเชิงมาก
ใช่ใช่ เพราะฟังดูดีๆ แล้วมันไม่ใช่แค่การแซวเล่น ๆ เลยนะ
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่มันคือการใช้ไพ่ที่ถูกใบมาก
ใช่ค่ะ แฟนคลับคนนี้รู้ว่าต้องพูดอะไรถึงจะได้ผล
ๆ แล้วปฏิกิริยาของพีคก็ชัดเจนมากครับ เขาไม่ได้ตกใจหรือว่ารู้สึกไม่ดีเลย
ค่ะ นะคะ มันคือการยอมรับเกมที่แฟนคลับเสนอมาโดยทันที ซึ่งมันแสดงให้เห็นถึงเอ่อความเข้าใจแล้วก็ความสัมพันธ์ที่แข็งแรงมากๆ ระหว่างพวกเขา สิ่งที่น่าวิเคราะห์ในคำขู่เมื่อกี้นะคะ คือการที่แฟนคลับใช้การจิ้นมาเป็นเครื่องมือต่อรอง
ครับ
มันสะท้อนว่าพวกเขารู้ว่าอะไรคือสิ่งที่มีความหมาย หรืออาจจะเป็นจุดที่ศิลปินอืมให้ความสำคัญเป็นพิเศษ
โอ้ คือรู้จุดอ่อนว่างั้นฮะ
จะว่าอย่างนั้นก็ได้ค่ะ การขู่ว่าจะเปลี่ยนจากแฟนคลับเดี่ยว ไปสนับสนุนการเป็นคู่จิ้นอย่างเต็มตัวเนี่ย มันเลยกลายเป็นข้อต่อรองที่มีน้ำหนักขึ้นมาทันทีเลย
เหมือนกับว่าทำการบ้านมาอย่างดีเลย รู้ว่าต้องกดปุ่มไหน
ใช่ค่ะ
แล้วมันก็ได้ผลจริง ๆ เพราะหลังจากนั้นแฟนคลับคนเดิมยังแซวกลับอีกว่า โอเค ลงเมื่อไหร่กลับมาเป็นพีคมิ้นนะ
น่ารักมากเลย
ครับ บรรยากาศทั้งหมดมันเลยกลายเป็น feel ที่น่ารักอบอุ่น แล้วก็เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะไปเลย
ใช่ค่ะ และการกระทำแบบนี้มันแสดงถึงความสัมพันธ์ที่ไม่เป็นทางการแล้วก็ใกล้ชิดกันมาก คือแฟนคลับรู้สึกว่ามีพื้นที่ปลอดภัยพอที่จะหยอกล้อหรือว่าสร้างเงื่อนไขกับศิลปินแบบนี้ได้
ซึ่งถ้ามองย้อนไปสัก สิบ ปีก่อน ภาพแบบนี้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ
เป็นไปไม่ได้เลยค่ะ นี่คือการเปลี่ยนแปลงจากความสัมพันธ์แบบเอ่อทางเดียวที่ศิลปินอยู่บนที่สูง และแฟนคลับคอยสนับสนุนอยู่ข้างล่าง
ครับ
มาสู่การมีปฏิสัมพันธ์สองทางที่แท้จริง
แล้วปฏิสัมพันธ์นี้มันก็ไม่ได้จบแค่ตรงนั้นด้วยใช่ไหมครับ เพราะพอคลิปนี้ถูกปล่อยออกไปในโลกออนไลน์เนี่ย คอมเมนต์จากแฟนคลับคนอื่นๆ ก็ยิ่งตอกย้ำเลยว่าทุกคน
เข้าใจตรงกัน
ใช่ครับ ทุกคนเข้าใจและสนุกไปกับเกมนี้ด้วยกัน
ถูกต้องค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคนอีกต่อไปแล้ว แต่กลายเป็นเรื่องราวของทั้ง community เลย
มีคอมเมนต์หนึ่งที่ผมว่าคมคายมากเลย เขาเขียนเชิงหยอกล้อไว้นะครับว่า ตกลงพีครีบลง vlog ไม่ใช่เพราะกลัวโอนี่ แต่กลัวทั้งด้อมจะกลายเป็นมิ้นพีคใช่ไหม <laughs> คอมเมนต์นี้มันเหมือนบทสรุปของสถานการณ์ทั้งหมดเลย
อืม
คือทุกคนเข้าใจตรงกันว่าพลังของการขู่ว่าจะจิ้นเนี่ย มันได้ผลจริง
การใช้คำว่ากลัวในคอมเมนต์นั้นก็น่าสนใจมากนะคะ
ๆ ครับ
แน่นอนว่ามันไม่ใช่ความกลัวจริงๆหรอกค่ะ
อืม
แต่ในบริบทนี้ความกลัวมันคือความเกรงใจ
อ๋อ
หรือคือการที่ศิลปินแคร์ความรู้สึกของแฟนคลับมากๆ การที่พีคยอมทำตามคำขอทันทีพร้อมกับรอยยิ้มเนี่ย มันไม่ใช่การยอมแพ้นะคะ แต่เป็นการแสดงความเคารพ และให้เกียรติแฟนคลับในฐานะ partner ที่สำคัญ
เป็นเหมือนการรักษาความสัมพันธ์เอาไว้
ใช่ค่ะ ซึ่ง moment เล็ก ๆ แบบนี้แหละค่ะ ที่มันหล่อเลี้ยงแล้วก็ทำให้ด้อมแข็งแกร่งขึ้น เพราะมันทำให้ทุกคนรู้สึกว่าตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราว แล้วก็เอ่อมีความสำคัญ
พอฟังแบบนี้แล้วมันยิ่งใหญ่กว่าแค่การขอให้ลง vlog มากเลยนะครับ
มากเลยค่ะ
มีชื่อเรียกในทางทฤษฎีด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ปรากฏการณ์ที่เราเห็นอยู่นี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากของสิ่งที่เรียกว่า วัฒนธรรม prosumer หรือ prosumer culture
Prosumer
ค่ะ มาจากการรวมคำว่า producer ที่แปลว่าผู้ผลิต กับ consumer ที่แปลว่าผู้บริโภคเข้าด้วยกัน
อ๋อ
ในอดีตเนี่ยแฟนคลับเป็นแค่ consumer คือเสพผลงานอย่างเดียว แต่ปัจจุบันพวกเขาได้กลายเป็น prosumer คือเป็นทั้งผู้บริโภค แล้วก็ผู้ร่วมผลิตเนื้อหาหรือเรื่องราวไปพร้อมๆกัน
หมายความว่าแฟนคลับไม่ได้แค่นั่งรอรับคอนเทนต์เฉยๆ แต่พวกเขาสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาเองด้วยการมีปฏิสัมพันธ์แบบนี้
ถูกต้องค่ะ
การขู่ให้ลง vlog ก็เลยกลายเป็นการสร้าง story ใหม่ขึ้นมาบทหนึ่ง ที่ทุกคนในด้อมมีส่วนร่วม
ใช่ค่ะ พวกเขาร่วมสร้างจักรวาลของศิลปินให้ขยายใหญ่ขึ้น และอีกแนวคิดหนึ่งที่เกี่ยวข้องกันก็คือ gamification หรือการทำให้ทุกอย่างกลายเป็นเกม
ทำให้เป็นเกม
ค่ะ แฟนคลับในคลิปนี้ไม่ได้แค่ขอร้อง แต่เขาสร้าง quest หรือภารกิจขึ้นมาให้ศิลปินทำ คือ ถ้าอยากให้เรากลับมาเป็นด้อมเดี่ยว คุณต้องลง VLOG ให้สำเร็จ
อ๋อ เข้าใจเลย
มันเปลี่ยนจากการรอคอยที่อาจจะน่าเบื่อ ให้กลายเป็นการเล่นเกมที่สนุกสนานและมีส่วนร่วมค่ะ
โอ้โหพอเชื่อมโยงกับแนวคิดพวกนี้แล้วภาพมันชัดขึ้นมากเลย แล้วกรณีของมิ้นท์พีคนี่ถือว่าเป็นตัวอย่างที่น่ารักแล้วก็สร้างสรรค์มากๆ แต่พลังของแฟนคลับในลักษณะนี้ จริง ๆ แล้วมันมีสเกลที่ใหญ่กว่านี้เยอะเลยใช่ไหมครับ
เทียบไม่ติดเลยค่ะ นี่เป็นเวอร์ชั่นที่น่ารักและเป็นกันเองมาก ๆ แต่ถ้าเรามองไปที่อื่นอย่างในวงการ K-POP เราจะเห็นแฟนคลับใช้พลังในรูปแบบที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเลย
เช่นอะไรบ้างครับ
พวกเขาสามารถระดมทุนกันเช่าป้ายบิลบอร์ดใจกลางไทม์สแควร์ที่นิวยอร์กเพื่อเรียกร้องให้ค่ายเพลงปฏิบัติต่อศิลปินของพวกเขาให้ดีขึ้น
โอ้โห
หรือเพื่อโปรโมทผลงาน นี่คือการใช้พลังทางการเงินและพลังของมวลชนเพื่อสร้างแรงกดดันที่เป็นรูปธรรมจริง ๆ
นั่นคือการเปลี่ยนจากเกมน่ารักน่ารักไปสู่การเคลื่อนไหวที่เป็นระบบ แล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ หรือในวงการซีรีส์ต่างประเทศ ก็เคยมีกรณีที่แฟนคลับรวมตัวกันรณรงค์ จนสามารถช่วยให้ซีรีส์ที่ถูกตัดจบไปแล้ว ได้กลับมาสร้างต่อจนจบ
มีแบบนั้นด้วยเหรอครับ
มีค่ะ หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนตอนจบของเรื่องได้เลยก็มี พลังของพวกเขาในปัจจุบันเนี่ยสามารถส่งผลกระทบโดยตรงต่อการตัดสินใจทางธุรกิจ และกระบวนการสร้างสรรค์ผลงานได้เลยทีเดียว
สุดยอดมาก
ดังนั้นสิ่งที่เราเห็นในคลิปของพีคมันคือภาพย่อส่วนของพลังที่ยิ่งใหญ่นี้เองค่ะ
แต่พอพูดถึงพลังที่มันส่งผลกระทบได้ขนาดนี้ อืม มันก็มีอีกด้านหนึ่งที่น่าคิดเหมือนกันนะครับ ความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิด แล้วก็การที่แฟนคลับสามารถเรียกร้องอะไรต่างๆ ได้เนี่ย มันสร้างแรงกดดันมหาศาลให้กับตัวศิลปินหรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่สำคัญมากค่ะ เส้นแบ่งระหว่างการสนับสนุน กับการก้าวก่ายมันอยู่ตรงไหนกันแน่ผูกพันที่แน่นแฟ้น แต่ในอีกด้านหนึ่งมันก็ลบเลือนเส้นแบ่งระหว่างพื้นที่ส่วนตัวกับพื้นที่สาธารณะของศิลปินไปจนเกือบหมด
ครับ
ศิลปินอาจรู้สึกว่าต้องออนไลน์ตลอดเวลา ต้องตอบสนองทุกความคาดหวังและเอ่อไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ เพราะทุกการกระทำถูกจับตามองและตีความ
มันอาจจะนำไปสู่ภาวะหมดไฟได้ง่าย ๆ เลยนะครับ เพราะเหมือนต้องทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
ถูกต้องค่ะ แม้แต่เวลาที่ควรจะเป็นเวลาพักผ่อน และมันยังเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรียกว่า ความสัมพันธ์กึ่งเสมือนจริง หรือ parasocial relationship
Parasocial relationship
ค่ะ ที่แฟนคลับรู้สึกผูกพันกับศิลปินอย่างลึกซึ้งเหมือนเป็นเพื่อนสนิท ทั้งๆที่มันเป็นความสัมพันธ์ฝ่ายเดียว ซึ่งเมื่อความคาดหวังจากความสัมพันธ์เนี้ยไม่ได้รับการตอบสนอง ก็อาจนำไปสู่ความผิดหวัง หรือแม้กระทั่งความรู้สึกโกรธเคืองได้ การรักษาสมดุลระหว่างการเข้าถึงได้กับการมีขอบเขตของตัวเอง จึงเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับศิลปินในยุคนี้เลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ จากคลิปสั้นๆ แค่คลิปเดียว เราได้คุยกันไปถึงเรื่องวัฒนธรรม prosumer gamification
ค่ะ
พลังของแฟนดอมในสเกลที่ใหญ่ขึ้น จนมาถึงประเด็นเรื่องแรงกดดันและสุขภาพจิตของศิลปิน มันแสดงให้เห็นเลยนะครับว่า ปฏิสัมพันธ์เล็ก ๆ น้อยๆในยุคนี้ มันซับซ้อนและมีความหมายซ่อนอยู่เยอะมากจริง
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของความบันเทิงผิวเผินอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือภาพสะท้อนของพลวัตทางสังคมที่เปลี่ยนไปในยุคดิจิทัล
ๆ งั้นเพื่อเป็นการปิดท้ายการพูดคุยในวันนี้นะครับ เรามาสรุปกันดีกว่าครับว่า จากเรื่องราวของมิ้นท์พีคเนี่ย เราได้เห็นภาพที่ชัดเจนของวัฒนธรรมแฟนดอมยุคใหม่ ที่ความสัมพันธ์ระหว่างศิลปินกับแฟนคลับ มันกลายเป็นบทสนทนาสองทาง
เป็นบทสนทนาที่เต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์
ครับ มีการต่อรอง มีการมีส่วนร่วม ซึ่งมันทรงพลังมากกว่าที่เราเคยเห็นในอดีตมาก
เป็นบทสรุปที่ดีค่ะ แล้วมันก็นำไปสู่คำถามที่น่าขบคิดต่อไป ซึ่งก็อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้เราได้ไปคิดกันต่อนะคะ ในเมื่อวันนี้เราเห็นแล้วว่า พลังของแฟนคลับมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ และเส้นแบ่งระหว่างผู้สร้างกับผู้เสพมันก็เลือนลางลงทุกที
ครับ
คำถามสำคัญอาจจะไม่ใช่ว่าแฟนคลับมีพลังหรือไม่อีกต่อไปแล้ว เพราะคำตอบคือมีอย่างแน่นอน แต่คำถามที่แท้จริงคือ แล้วปลายทางของพลังนี้คืออะไร ในอนาคตเราจะได้เห็นแฟนดอมทำหน้าที่เหมือนสหภาพแรงงาน ที่คอยปกป้องสิทธิให้ศิลปิน หรือพวกเขาจะกลายเป็นเหมือนฝ่ายการตลาดที่ไม่เป็นทางการของค่ายเพลง
น่าคิดมากครับ
เส้นแบ่งระหว่างการสนับสนุนกับการควบคุม มันบางลงทุกวัน และพื้นที่สีเทาตรงนี้ล่ะค่ะ คือสิ่งที่เราต้องจับตามองกันต่อไปอย่างใกล้ชิด